โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม LiarsBar ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปจอยหาคนอื่น เพิ่มอีก2คนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนเจอห้องเลยดีกว่า ขออนุญาต ควงปืนหน่อยละกัน
Fuck you.
Hello guys.
Hello.
ก็เปิดมาตัวแรกเป็นโต๊ะควีนนะครับ เดี๋ยว ไหนขอดูไพ่ซิโต๊ะควีนเรามีควีนใบหนึ่งนะ
Two queens.
อะไรอะไร
เนี่ยพอเบาเสียงไม่ได้ยิน
Two queens.
ไอ้บิ๊มโกหกกูมีควีนอยู่3ใบ
ไม่เอางี้เลยเหรอพี่ชาย
He lied. Sure.
อะไรอะ
Yeah, he lied.
อ่ะไปดิไป
Liar.
<laughs> ได้
Let's see if luck's still on my side.
ชีเนะชีเนะ
โอเคฮะโต๊ะที่2เป็นโต๊ะเอสนะครับ ผมมีเอสอยู่2ใบแล้วก็โจ๊กเกอร์1ก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ รอบนี้
One ace.
โอเคฮะเดี๋ยวผมลง3ใบไปเลยแล้วกัน
Three aces.
He lied. He lied. He lied.
No no
I got four. He lied.
Liar.
No
Yeah.
Why bro?
<laughs>
<laughs> Hey, what the fuck man?
Guess who wins?
<laughs> มันโดนผมอะพี่
Oh.
อุ้ย
มันไปแล้วคนละหนึ่ง
มึงลงอะไรไปบ้างอ่ะมึงลง A 3มาเลยเหรอ
A2 แจ็ค1โจ๊กเกอร์
เอาได้เหรอ
ได้
ผมต้องลงเยอะกว่าใบหนึ่งเนี่ยเหรอ
ไม่โจ๊กเกอร์ก็แทนเอทเลยไงแทน ใบกลางอะ
อ๋อ
โอเคฮะรอบนี้ผมก็มีเอท4ใบเอายังไงดีโต๊ะคิงด้วย มีคิงแค่ใบเดียว
King. One king.
One king.
ก็เดี๋ยวผมลงเป็นคิงใบเดียวแล้วกัน
One king.
4ใบนะไอสัตว์มี6ใบนะ
<laughs>
Two kings.
เฮ้ยพี่ผมว่ามันก็หก
Liar.
เออเอาดิ
อุ้ย
<laughs>
<laughs>
ไอไวโซควายบอ
Just another scar for the collection. Close one.
เดี๋ยวรอบนี้ลงหลอกดีกว่า
One ace.
นิ่งไว้ครับทุกคน
One ace.
รอด
One ace.
อ่าเอ๊ะ
Liar.
เย
ไอ้บิมจะหาทำพ่อมึงไง
้ <laughs> เอาไหมผมก็งงว่าทำไมลงใบเดียวกันทุกคนเลย
Bring it on.
ตายเลยปะ
ไม่หรอก อุ้ยเอา
อู้ยเหี้ย
อะไรไปไวยังไง
นั่นดิ
เดี๋ยวผมเอามันให้พี่ ไม่เอาทุกคนผมได้ใบแดงว่ะ ก็ในส่วนของใบแดงเนี่ย
Two kings.
ถ้าเกิดคนถัดไปจับว่าเราโกหกเนี่ย ก็จะโดนรอบวงเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงให้ดูเลยดีกว่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะจับหรือเปล่านะ
One king.
Liar.
<laughs>
ตายเลยปะเนี่ยไพ่อย่างเงี้ย
น่าจะโดนคู่มั้งพี่ นี่อ่ะ โดนรอ บวง
This is the last gamble.
เฮีย
โคตรตึง
ปัญญาอ่อนเฮีย
อ่า เป็นไงตึงปะ
เออหาห้องที่แม่งพูดดิเฮียเล่นของมีใหม่มึงเล่นน้ำพ่อมึง
Yo.
Yo.
ไอ้โย
Yo. Where you from, guys? Oh, where you from, guys? Fuck.
Three aces.
You're pushing your luck.
Cap. It's bullshit.
เฮ้ย no bro no
Okay.
no
Two aces.
Yeah good good.
One ace.
Trust me, I never lie. I never lie.
Two aces.
ไอ้ยี่นี่โกหกไอ้บิวไอ้ยี่นี่โกหกไอ้บิว
Nice.
Liar.
ต่อแหล <laughs>
Well, ain't my first rodeo.
อยู่ได้นะ
ชีนี่
ชีเนี่ยชีเนี่ย
ก็ใบแดงขึ้นมือผมอีกแล้วนะครับ
Three queens.
Three cards, huh? You got gut one queen.
Two queens.
ไม่เอาโง่มีคนทุบ
You sure? Okay.
Hey.
Liar.
Sure. Fuck.
Hey.
เฮ้แม่มึงไงยี่ไม่ โง่
Stop lying bro.
Bring it on.
Where are you from, guys? Singapore?
อ๋อ
Thailand?
โปแลนด์
Yeah, I'm from Singapore.
Singapore. Yeah.
Singaporean.
Nah.
Where you from?
Russia.
Oh, Russia.
Suck a blade.
Yeah, сука,
А, сука, блядь.
<laughs>
Иди нахуй.
Иди нахуй сам.
Ха. Сука, блядь.
Sorry, sorry, sorry.
Three queens.
Liar, liar.
That's brave.
Nah, I trust him.
Ah, okay, bro.
Two queens.
I never lie. Remember, I never lie.
One queen.
บิวยี่นี่โกกไอ้บิวไอ้บิวไอ้ยี่นี่โกก
เนาะ
One queen.
ทุบดิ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 
ทุบเหี้ยมึงมีไอ้สัตว์
ทุบดิใบแดงโดนรอบวง
One queen.
เอา ไม่เอาโดนรอบวงหน่อยเหรอ
Liar.
อ่ะ I'm lying.
Yeah, I'm smelling something. I smell fucking lie. Bullshit.
Fuck you.
Liar.
<laughs>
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 เอาดิบิวมีใบแดงเหรอ
อ่ะใช่พี่ไม่แก
<coughs> นึกจะอำแม่งด้วย
This one's for you, darling.
Don't die, don't die. Yes.
Close one.
โอ้ยพอดีใบแดงมาอีกครับพี่
Two queens. One queen.
พี่จะทุบปะล่ะ
ฮะ
ทุบปะล่ะโดนรอบวง
ทุบกูก็ตายดิเฮีย
รอบวงไง
กูต้องยิงตัวเองด้วยนะ
Two queens.
One queen.
อ่ะแล้วแต่
Three queens.
ไม่เอา ดี
Holy shit, he's not lying.
Three cards? That's gutsy. One.
I'm lying, I'm lying.
One queen.
สวยแล้วกูต้องทุบแล้วแหละกูไม่มี
ทุบไปดิ
Liar liar.
No.
I know bro. Don't die, don't die.
Let's see if luck's still on my side.
ชีเนะชีเนะ
อ๋อ
Oh.
One ace.
Two aces.
โอ้อะไรอะทำไมเขาไม่ทุบว่า
You sure?
Yeah.
You sure it's two aces, right?
I got two.
Never lie to me, right?
I think he liable.
Yeah, never lie.
So wait, wait, wait. You got two and you put the two in the first round.
What? Yeah, I'm lying. You,
<laughs>
<laughs>
I can tell when people lie.
ชีเนะ
Just another scarf for the collection.
ใด
Not today.
โอ้
Not today, yeah.
One queen. One queen.
Liar.
Ah, shit.
อ่า <laughs> Why you lie bro? Stop lying.
О, боже, сохрани, хорошо. Okay, yeah.
Guess who
Sure.
อ๋อโดนไป ตอนนี้ผมยังไม่โดนสักนัดเลยนะครับทุกคน ตึงปะตึงมากเลยครับพี่
One queen.
Three queens.
Liar. Liar.
Bullshit.
This is not the worst mistake I've made.
Not today bro.
ชีเนะชีเนะ
Huh?
อ๋อ
One ace.
Three aces.
You lie.
Hope that pays off.
Nah,
I'm liar.
it's true.
For real.
<laughs> No, it's true.
I'm liar. I'm liar. Why?
I think you lie bro.
Me?
Yeah.
Nah.
Liar.
Oh no.
เฮ้ย
<laughs> Stupid, stupid.
I'm dead.
All right, all right. You got me.
อ่า
One king.
One king. One king.
One king.
One king. One king.
ไอ้บิวมันโกหกไอ้บิว
Liar.
ตายไปมึง
Why?
Oh bro, how?
Why bro?
This is not the worst mistake I've made.
<laughs> Not today.
ไอ้เหี้ยอ่องก็สุดท้ายแน่เลยว่ะ
ดูกระสุนบนหัวไม่ได้ล่ะ
Two queens.
One queen. Three queens.
อ่า
Three cards, huh? You got guts.
Uh-huh, uh-huh.
บิวบิวลงไปเลย เดี๋ยวกูลงให้
It's fake.
Queen.
เออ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 
<laughs>
One queen. One queen.
เออ
It's true, it's true.
บิวมันไม่มีไม่มี
Queens.
เอา
Liar.
ไอ้ควายเอ้ยมึงไม่ยิงมันนะ
ผมไม่กดไปแล้วพี่
ก็เป็นไรเหี้ยอะไรมึงจะกดลงกับเยี่ยมมายิงมันนะ
ตัวที
เหี้ย
Rip.
รียูเอ็นมีอะ
Yeah.
ไม่ยิงมันไอ้เหี้ย
ลงแล้วพี่โทษที
Three kings.
Three cards, huh? You got guts.
I swear,
I.
it's true. Man, I told you.
โอ้
You've got to trust me, you know?
No I don't trust you bro.
<laughs> Why?
All right, all right. You got me.
อ่า
Huh? Three queens.
Three cards. Liar.
พ่อ
I had three queens, bro.
โอ้ชิต
All right, all right. You got me.
Now you're gonna leave. Okay.
ไม่ยิงมันวะ
เอาก็กดลงไปแล้ว เอาใหม่พี่เอาใหม่
แม่ ได้เลย
เอา
หัวร้อน
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ